นี่นะครับ เอาใหม่ครับ เอากระดาษกาวมาแบบนี้นะครับ ผมสอนแป๊บเดียวก็เป็นแล้วแบบนี้นะครับ ดึงมาก่อนอย่าดึงไปไกลเกินไปนะครับ แล้วก็หาจุดเริ่มต้นก่อน หาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ หาจุดเริ่มต้น เมื่อเราได้จุดเริ่มต้นแล้วปุ๊บ นี่ล็อกไว้นะครับ ดึงให้ตึงหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัว control นะครับ จะเอาหนาเอาบางอ่ะ จะเอาหนาเอาบางอ่ะ ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ แล้วก็เอาขารีดไป ดึงยืดไปขารีด
อื
เอามือร่นไป
ม
ดึงยืดไปเอาขารีด ให้เราได้เส้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเอาเอายาวเอายาวแค่ไหนอะแล้วแต่เราใช้นะครับ ให้เราได้แบบนี้ก่อน ตึงๆสวยๆแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราได้ตึงๆสวยๆแบบนี้แล้วปุ๊บ มาย้ำตรงนี้ ย้ำก่อนเราค่อยติดกระดาษนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ แต่ตรงเนี้ย ถามว่ามันเป็นขั้นไหม มันก็เป็นขั้นแต่มันเป็นขั้นตื้นๆอ่ะ มันเป็นขั้นตื้นๆเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งเราเอายาขัดมาขัดได้อ่ะ ยาขัดมาถูๆหน่อยให้มันกลมกลืนได้อ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ติดให้แน่กว่านี้นะ ให้เป็นประมาณนี้
ให้เหลือให้เหลือวักช่องไฟ
เนี่ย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 ไม่ไม่ไม่ก็คือพี่พยายามติดให้อย่างนี้
อืมครับ
อย่างนี้ คือมันไม่เข้าไปข้างใน มันโดนขอบนอก แต่มันไม่เข้าไปข้างใน อาจจะเข้าเข้าเล็กน้อย แล้วเราก็เอายาขัดมาเก็บนิดนึง ยาขัดที่ขัดสีอ่ะ ยาขัดหยาบ ถูถูเก็บนิดนึง
โซล่าเหรอครับ
ใช่ครับ จะโซล่าหรือแบรนด์อื่นก็ได้
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันมันก็มีหลายแบรนด์ที่เอาทำมาขายยาขัดหยาบ แล้วแต่คนชอบแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับ นี่คือการติดสีพื้นกับติดสีจริงนะครับ ก็มีหลักการแค่นี้